กลายเป็นดราม่าหนักนะครับสำหรับบทเพลงของคุณนายเดอะคอมเมเดี้ยนเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัว โพสต์ชี้แจงใน ไอ จี นะครับบอกว่าการทำเพลงนี้ขึ้นมาหมายถึงเพลงถ้าไม่รักจะปล้ำเนี่ยนะผม ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้คือถูกวิจารณ์หนัก นายบอกว่าการทำเพลงนี้ขึ้นมาผมไม่ได้มีเจตนาจะล้อเลียนคุกคามยุยงส่งเสริมหรือแม้แต่จะโน้มน้าวปลุกปั่นให้ก่ออาชญากรรมต่างๆต่อเด็กหรือสตรีเพศไม่ได้ทำมาเพื่อการขบขันหยอกล้อหรือมองเรื่องคุกคามเป็นเรื่องตลกเรื่องโจ๊กนี่นะครับการทำเพลงนี้มีจุดเริ่มต้นจากบทกลอนในฉากลิเกของตัวโกงที่ร้องกับนางเอกถ้าน้องไม่รักแล้วพี่จะปล้ำเอ้ยพี่จะจุดๆๆซึ่งผมเองเป็นลิเกครับจึงอยากสอดแทรกกลิ่นอายของความเป็นลิเกลงไปในเพลงแค่นั้นเองครับ และลงท้ายว่าอย่าผมอยากขอโทษทุกท่านครับหากเพลงนี้ทำให้รู้สึกว่าเป็นการบั่นทอนปลุกปั่นหรือคุกคามเด็กและสตรีเพศ และย้ำปิดท้ายบอกว่าผมเองยืนยันครับว่าไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นอย่างแน่นอนครับแต่ติ่งท้ายเอาไว้ตรงเนี้ย โอเคนะบอกว่าผมอาจจะไตร่ตรองไม่ ถ้วนถึงหรือไม่ละเอียดเกินไปครับ ขอให้ทุกท่านรับคำขอโทษ และก็ มองที่เจตนาคือ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมื่อเมื่อสักจริงๆเกิดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับที่มาแรงอีกรอบหนึ่งในช่วงเวลา สามสี่ วันที่ผ่านมาซึ่งจริงๆเนี่ยคืออันนี้ต้องบอกตามตรงว่าสังคมยุคใหม่มันเปลี่ยนไปแล้ว คำที่คืออันนี้ก็เข้าใจตามที่คุณนายคอมเมเดี้ยนพูดนี่แหละนะครับเพียงแต่ว่า คำมันเซนซิทีฟครับ คำที่คำที่บอกไม่รักแล้วจะจุดๆๆเนี่ย ในยุคสมัยนี้มันมันสุ่มเสี่ยงและมันอันตรายมากนะครับ เอ่อหลายคนอ่านแล้วไม่สบายใจฟังแล้วก็ไม่สบายใจ มันเหมือนเป็นค่านิยมต่างๆเกิดขึ้นผมไล่ฟังนะเพื่อนๆกระทั่งในละครต่างๆที่มีฉากแบบนี้หรือว่ามีคำพูดแบบนี้เนี่ย ยังไปไม่รอดในยุคสมัยปัจจุบันนะครับ แล้วก็ถูกต่อต้านแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักเพราะมันสุ่มเสี่ยงค่านิยม มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วนะครับยุคสมัยนี้มันมันการเคารพสิทธิมนุษยชนทุกเพศทุกวัยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ต้องย้ำเรื่องนี้ให้ฟะให้ให้เข้าใจกันผมเป็นนักข่าวเนี่ยจะเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญของการทำเพลงการทำสื่อของคุณนายรอบหนึ่งแล้วก็ รวมไปถึงเป็นตัวอย่างของใครหลายๆคนด้วยนะครับก็ประเด็นต่างๆเนี่ย ต้องคิดให้รอบคอบต้องคิดรอบคอบนี่ก็เป็นคำขอโทษล่าสุดจากคุณนายคอมเมเดี้ยนนะครับ